สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เดอะแก๊งบ้านมีบุญลูกแม่วานะคะ เดินลงมาเป็นแก๊งเลยค่ะ น้องอันดานะคะ ลงมาแล้วค่ะ น้องมณี ตัวเล็กนะคะ น้องกาแฟ อันนี้พี่สาวน้องกาแฟนะคะ น้องกระปุกค่ะ เป็นพี่น้องท้องเดียวกันกับน้องโอเลี้ยงน้ำชากาแฟนะคะ มาแล้วค่ะ เด็กๆเริ่มทยอยลงมากันแล้วนะคะ ลงลงมาก็จะมา ยืนอยู่ตามขั้นบันไดนะคะ ลงมาจองขั้นบันไดกันนะคะ มาแล้วชาลีตามด้วยพี่ชาลีนะคะ พอแม่วาเปิด ห้องให้นะคะ เขาก็จะวิ่งทยอยลงมาเล่นข้างล่างกันนะคะ น้องมีบุญนะคะ อุ้ยอายอุ้ยอายลงมาแล้วค่ะ แต่เขาต้องจองบันไดก่อนนะคะ มีบุญเขา เดินลงมาเป็นแก๊งเลยค่ะ น้องหมูปิ้งนะครับ หมูปิ้งครับ อันนี้น้องมายมนะครับ น้องหมูปิ้งครับ นี่นะครับ ครอบครัวสุขสันต์ครับ มาเป็นแก๊งค่ะ น้องมณีค่ะ น้องมณีสวัสดียังคะ น้องเมษานะคะ เดินลงมาแล้วค่ะ น้องเมษา มีบุญครับ ต้องจองขั้นบันไดก่อนนะคะ อันดับแรก นี่หลับแล้วค่ะน้องเตี้ยเตี้ยนะคะน้องเตี้ยเตี้ยค่ะ น้องเตี้ยเตี้ยค่ะ เตี้ยเตี้ยค่ะ นอนจอง นอนจองบันไดนะคะ น้องมณีค่ะสาวสวย น้องมณีจอมแก่นค่ะฉายา น้องมณีจอมแก่นนะคะ กับพี่หมูปิ้งค่ะ น้องหมูปิ้งนะครับ น้องมณีจอมแก่นค่ะ มีบุญครับมีบุญชมวิวข้างนอกนะคะ น้องออนครับน้องออนไม่ยอมลงมานะคะ นี่นะคะอริยาบถของเด็กๆนะคะ ถ้าปล่อยเด็กๆออกมาได้นี้แล้ว ความบันเทิงจะบังเกิดนะคะ เต็มค่ะทีเนี้ย เต็มบันไดก่อนนะคะ